ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วเหล่าสามจอมพลได้เสนอตัวที่จะบุกตะลุยเขาวงกตแต่ทว่าในตอนนั้นก็ได้มีคนที่ครอบครองตำแหน่งจอมพลพูดขึ้นมาว่าโปรดอยู่ในความสงบเถิดเจ้าพวกคนโง่เขลาทั้งหลายที่นี่คือต่อหน้าพระพักตร์ท่านลูโดล่านะ การเรียกชื่อจักรพรรดินั้นสำหรับคนทั่วไปถือว่าเป็นเรื่องที่จับจ้วงที่ไม่อาจให้อภัยได้ผู้ที่กระทำการนั้นได้โดยไม่สะทกสะท้านคือบุคคลที่ได้รับพระราชทานยศจอมพลนั่นเอง จอมพลหมายความว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิจอมพลที่รู้ตัวตนที่แท้จริงมีเพียงคนใกล้ชิดไม่กี่คนเท่านั้นแม้แต่ชื่อยังไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณะว่ากันว่าเธอเคยคุ้มครองพระวรกายอยู่เคียงข้างพระองค์จักรพรรดิอยู่เสมอที่แห่งนั้นกลับคืนสู่ความสงบในคราวเดียวเนื่องด้วยวาจาของบุคคลดังกล่าวเสียงจากสวรรค์ส่งมาถึงทุกคนที่หมอบกราบอย่างพร้อมเพรียงกัน แล้วต่อมาจอมพลก็ได้พูดอีกว่าเวลาจะเป็นอะไรได้หรือคะถึงจะขัดขวางการออกศึกใหญ่ในครั้งก่อนแต่จักรวรรดิได้สั่นคลอนเพราะเรื่องนั้นหรือเปล่าคะพอได้คำถามนั้นพวกเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่แล้วจอมพลก็ได้พูดอีกว่าแน่นอนค่ะเพราะจักรวรรดิแห่งนี้ได้รับการคุ้มครองจากฝ่าบาทผู้ยิ่งใหญ่นี่คะ พอได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็ตอบกลับอีกว่าขอรับ บรรยากาศที่ใครๆก็ไม่อาจสามารถต่อต้านได้แต่ไม่ถึงขั้นรู้สึกกดดันได้เข้าครอบงำที่แห่งนั้นจอมพลได้เอ่ยท่ามกลางบรรยากาศเช่นนั้นจอมพลก็ได้พูดอีกว่าเจ้าชื่อยูกิสินะตั้งแต่เจ้ามาที่จักรวรรดิก็ผ่านมาไม่ถึง1 ปีด้วยซ้ำแต่ก็ต้องให้ราคากับคุณงามความดีของเจ้าทว่าชักช้าชักช้าเกินไปแล้วตั้งแต่เวลาล่าฟื้นคืนชีพมาจนถึงตอนนี้ทำไมจักรวรรดิถึงไม่ปฏิบัติการทางการทหารสักทีเจ้ารู้เหตุผลหรือเปล่า พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าเพราะยังเตรียมการไม่พอโยกิคิดว่ามาพูดอะไรเอาป่านนี้จึงตอบกลับด้วยคำตอบที่ปลอดภัยทว่าจอมพลกลับหัวเราะเยาะเหยียดหยามจอมพลก็พูดว่าไม่ใช่หรอกเพราะคนพวกโง่ทั้งหลายยึดติดกับความหวาดกลัวในอดีตที่หนีไปหนีมาโดยอ้างเหตุผลโน่นนั่นนี่ต่างหากล่ะนี่กาโดล่าใช่อย่างนั้นไหม พอนี่เช่นนั้นกาโดล่าก็ตอบว่าขอรับ ไม่ว่าใครก็เข้าใจถึงก้นบึ้งของหัวใจว่าต้องถูกตามนั้น ส่วนกาโดล่าก็ตอบว่าไม่ใช่เพราะไม่ใช่เช่นกัน แม้ไม่เถียงว่าจะเอาชนะมังกรวายุคลั่งได้หรือไม่แต่เรื่องที่เขาแสดงความคิดเห็นไปในทางหลีกเลี่ยงสงครามเป็นความจริงจึงไม่มีช่องว่างให้โต้แย้งอะไรทั้งนั้น แล้วต่อมากาโดล่าก็คิดในใจว่า แต่ว่าเรื่องมันยังไงกันแน่เนี่ยทำไมเธอถึงได้รีบร้อนถึงขั้นนี้กันล่ะกาโดล่าเป็นหนึ่งในบุคคลจำนวนน้อยนิดที่รู้จักตัวจริงของจอมพล เพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึกว่าจอมพลผู้มักจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางสังคมนั้นใจร้อนในบางแง่มุมทว่ากาโดล่าไม่สามารถซักถามเธอในที่แห่งนั้นได้กาโดล่าจึงยังไม่รู้เหตุผลและได้แต่กังวลในใจอย่างคลุมเครือ จอมพลก็ได้ซักไซ้ไล่เลียงต่อไป จอมพลก็พูดว่าการเจรจากับราชาคนแคระกาเซลน่ะไม่มีทางไปได้สวยหรอกทั้งๆที่เจ้าน่าจะเข้าใจเรื่องนั้นได้แท้ๆแต่ทำไมถึงยึดติดล่ะหรือว่าเจ้าเป็นพวกโง่เขลายิ่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้หรือไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังขัดขวางการครองอำนาจของจักรวรรดิอยู่หรอกนะ เมื่อได้ฟังเสียงอันเย็นชานั่นกาล่าก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบแล้วก็คิดในใจว่าโดนมองออกแล้วเหรอข้าผู้นี้น่ะไม่น่าเชื่อกาล่าก็คิดเช่นนั้นกาล่าเป็นพวกที่ทำงานกับจักรวรรดิมานานถึงขั้นได้รับบทบาทเป็นที่ปรึกษาของจักรพรรดิแม้กาล่าจะเป็นเช่นนั้นแต่เขากลับ หวาดหวั่นต่อหน้าจอมพล แล้วต่อมาเขาก็คิดอีกว่าจะว่าไปแล้วข้าไม่รู้แม้แต่ชื่อของเธอเลยหรือ กาล่าได้รับความไว้วางใจและได้รับการประเมินค่าไว้เป็นสมบัติสำคัญไม่ผิดแน่ แต่นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่กาโดล่าคิดไปเองฝ่ายเดียวพอตระหนักถึงจุดนี้แล้วกาโดล่าก็ได้ตกตะลึงและแล้วในตอนนั้นเขาจึงเคลือบแคลงใจเป็นครั้งแรกว่าจักรวรรดิยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิเป็นใครกันแน่หลังจากปล่อยผ่านกาโดล่าแล้วเป้าโจมตีของจอมพลก็พุ่งไปยัง คาลิกิเลโอ แล้วจอมพลก็พูดว่าแล้วก็คาลิกิเลโอเจ้ามีโอกาสที่จะชนะสินะ พอได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตอบว่าครับแน่นอนครับท่านจอมพล พอได้ยินคำตอบเช่นนั้นจอมพลก็พูดว่าเหรอถ้าอย่างนั้นก็บอกกลยุทธ์ที่เจ้าคิดมาสิ พอได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้ตอบไปว่าละเรื่องนั้นแม้คาลิกิเลโอจะดูน่าเกรงขามแต่กลับโดนกดดันด้วยจิตคุกคามของจอมพล เพราะเขาถูกจับได้ว่าความคิดของตนที่จะบุกเข้าจู่โจมด้วยจำนวนนั้นอ่อนหัดเกินไปคาลิกิเลโอมีแผนการในใจสำหรับการประศึกปะทะกับมังกรวายุข้างเช่นกันเป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้อย่างเอาใจใส่มาตั้งแต่ระยะเวลานานแล้วเป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้อย่างเอาใจใส่มาเป็นระยะเวลานานคาลิกิเลโอไม่ได้กลัวเวอร์ล่าท้ายที่สุดก็เป็นแค่มังกรไม่ใช่หรือเขาคิดแบบนั้น เหล่ามังกรที่อาศัยอยู่ในมหาภูผาคานาเป็นอสูรที่ทรงพลังจริงๆถ้าเป็น Lesser Dragon มังกรชั้นล่างที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงตีนเขายังดีซะกว่าแต่หากเป็นตัวที่เติบโตถึงขั้น Dragon มังกรชั้นกลางจะมีความแข็งแกร่งเท่า rank A ขึ้นไป พอกลายมาเป็นอาร์คดากอนมังกรชั้นสูง ซึ่งมีธาตุแล้ว จะเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายในระดับที่ถล่มประเทศเล็กได้ทว่าหากเป็นจักรวรรดิแค่ส่งกำลังรบขนาดกองพันประมาณ 500 นาย จากกองพลหุ่นจักรกลเข้าไปก็สามารถกำราบได้ เพราะฝึกซ้อมทางการทหารมาหลายครั้งแล้ว จึงใช้ปราบมังกรได้เช่นกันตราบใดที่ไม่ได้กระทำการบุบบาม คงไม่ได้รับความเสียหายมากนัก นั่นคือหลักฐานที่พิสูจน์ถึงความทรงพลังของจักรวรรดิมีอำนาจของประเทศที่สามารถหล่อเลี้ยงพลทหารได้หลายหมื่นนาย แม้คู่ต่อสู้จะเป็นฝูงมังกรก็เอาชนะได้ เวเดล่าเป็นมังกรชนิดหนึ่งคาลิกิเลโอรับรู้เช่นกัน จนถึงขั้นเกิดความรู้สึกว่าแค่มังกรตัวเดียวจะกลัวอะไรกัน ความแข็งแกร่งของอสูรกำหนดด้วยปริมาณพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่ทรงพลังสักเพียงใด สิ่งนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลง ที่มังกรแข็งแกร่งเป็นเพราะว่าพวกมันเก็บงำปริมาณพลังงานมหาศาลเอาไว้ ซึ่งแปรผันกับมวลของพวกมัน พลังป้องกันที่สูงและการโจมตีด้วยลมหายใจที่ทำลายเป็นบริเวณกว้าง สิ่งเหล่านั้นประกอบไปด้วยพลังอันท่วมท้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องสู้ซึ่งหน้า พวกคาลิกิเลโอมีแผนลับอยู่ เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Magic Canceller รังสีก่อกวนแกนเวท ซึ่งดำเนินการพัฒนาอย่างลับสุดยอด ถ้าทำให้อ่อนกำลังด้วยเวทมนต์ แม้จะมีกรณีใช้ไม่ได้ผลกับมังกรอยู่ เพราะบางตัวจะลบล้าง ขวางกั้นพลังเวท ทว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ไม่เข้าข่าย หากใช้ Magic Canceller ที่ส่งผลกระทบต่อสสารที่เรียกว่าแกนเวท นี่ไม่ใช่การควบคุมแกนเวท แต่เป็นการทำให้เคลื่อนไหวไม่เป็นระเบียบ กล่าวคือมีผลทำให้สสารที่เรียกว่าแกนเวทปั่นป่วน ถ้าคู่ต่อสู้เป็นผู้ใช้เวทมนต์จะถูกยับยั้งการไล่จนตัวเวทมนต์ไม่ทำงาน ถ้าคู่ต่อสู้เป็นอสูร แกนเวทที่ประกอบสร้างเป็นร่างเนื้อคงจะถูกก่อกวนจนเคลื่อนไหวได้ยากลำบาก สรุปคือทำให้ร่างกายอ่อนกำลัง ถ้าเป็นไปได้สวยก็ทำให้หมดแรงไป สิ่งนี้ถูกมองว่ามีประสิทธิภาพเป็นพิเศษ ต่อก้อนพลังอย่างวอเดล่า และยังกลายเป็นต้นกำเนิดของความมั่นใจของคาลิกิเลโออีกด้วย ส่วนไพ่ตายอีกอย่างคือรถถังมนตา อานุภาพของปืนใหญ่มนตา น่าสะพรึงถึงขั้นที่แม้จะเป็นพวกสัตว์อสูรขนาดใหญ่ ก็สามารถทำลายได้ในการโจมตีครั้งเดียว ผลจากการทดลองกับมังกรที่จับมาได้คือ ถึงจะเป็นมังกรตัวเต็มวัยแรงเอ ก็สามารถสังหารได้ด้วยปืนใหญ่มนตานัดเดียว ที่เหลือคือเรือเหาะอันเป็นดักหัวแก้วหัวแหวน เรือเหาะคืออาวุธลับที่เรียกได้ว่าเป็นความตกผนึกจากเทคโนโลยีเวทมนต์มีความเร็วสูงสุดเหนือกว่าอัตราความเร็วเสียง เป็นไปไม่ได้ที่สิ่งมีชีวิตจะหนีจากความเร็วนี้ได้ เนื่องจากกลยุทธ์ที่คาลิกิเลโอคิดไว้สำหรับศึกปะทะกับเวอร์ดาร่ามีดังต่อไปนี้ ทหารที่เคลื่อนที่เร็วจะล่อเวอร์ดาร่าออกมา แล้วผนึกความเคลื่อนไหวด้วย Magic Canceller ที่วางไว้ในป่า เพื่อให้การบุกต่อเนื่องยิ่งขึ้น ก็จะฉาย Magic Canceller ขนาดใหญ่จากเรือเหาะด้วย การทำให้เวอร์ดาร่าอ่อนกำลังจึงเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ สุดท้ายก็ตอกฝาลงด้วยการยิงปืนใหญ่มนตาจากรถถังมนตาจำนวน 200 คัน อย่างพร้อมเพรียงกันถ้าแบบนี้ ถึงจะเป็นมังกรเก่าแก่ก็คงจะสูญสลายเป็นอย่างแน่นอน และต่อมาคาลิกิเลโอก็คิดว่า ต่อให้สมมุติว่ารอดมาได้ก็เถอะแม้จะเป็นตระกูลมังกรอย่างไรก็ต้องสาหัสละ การสู้รบนั้นสามารถเพิ่มอัตราการชนะได้ด้วยการสะสมข้อมูล การฆ่ามังกรไปเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดความสะสมปริมาณข้อมูลอย่างเต็มที่ คาลิกิเลโอมั่นใจในชัยชนะ และมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมทว่าคาลิกิเลโอผู้นั้นได้หันไปอธิบายต่อหน้าจอมพลกับปากหนัก ข้าจัดวางหน่วยรถถังไว้แล้วล่อให้เวเดล่ามาตรงนั้นนะครับ เนื่องจากเขาคิดไปว่าแค่เอาจำนวนเข้าสู้ก็เอาชนะได้แล้ว จึงมีกำหนดการว่ากลยุทธ์ปลีกย่อย ค่อยจัดการหลังจากที่ไปถึงสถานที่จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถนนแย่ๆแบบไหน ถ้าเป็นรถถังก็เปิดทางผ่านป่าได้ เส้นทางจากอาณาจักรคนแขยังมีทางหลวงตัดผ่านอีกด้วย เขารู้อยู่แล้วว่าที่นั่นมีถนนที่กว้างจนรถถังสามารถผ่านไปได้ง่าย ๆ แม้จะประเมินแล้วว่าสามารถเดินรถถังได้ง่าย ๆ แต่ว่าจะพูดจาซีซัวกับจอมพลไม่ได้ แล้วต่อมาเขาก็คิดในใจอีกว่า พอเอาใจใส่การเสริมกำลังรบมากเกินไป ข้าก็เลยดูถูกการสำรวจสถานที่จริง ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญไปซะได้ นี่คือความผิดพลาดของข้าอย่างนั้นหรือ คาลิกิเลโอมีสติอยู่ในการตัดสินเช่นนั้น แล้วต่อมาจอมพลก็ได้พูดอีกว่าช่างไร้ความสามารถ เดิมทีก็ดูท่าว่าเจ้าจะเข้าใจผิดอยู่นะ จะกำจัดเวดาร่าไปทำไม พอได้ยินเช่นนั้นคาลิกิเลโอก็พูดว่าฮะ คาลิกิเลโอไม่ได้เข้าใจความหมายของคำถาม ก็เลยถามกลับไปโดยไม่ได้ตั้งใจ จอมพลได้จ้องมองคาลิกิเลโออย่างเยือกเย็น และต่อมาจอมพลก็ได้พูดอีกว่า คิดว่าทำไมจักรวรรดิถึงไม่เคลื่อนไหวทั้งที่เวอร์ดาร่าโดนปิดผนึกลา พอได้ยินเช่นนั้นคาลิกิเลโอก็พูดว่าคือว่ายังเตรียมการเขายังพูดไม่จบเลยจอมพลก็ได้พูดว่า ไม่ใช่อย่าไอ้เจ้าคนโง่ เพราะว่ารอให้เด็กคนนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาก่อน แล้วค่อยชี้ชะตากันอย่างเต็มรูปแบบต่างหากล่ะ การทำอย่างนั้นจะทำให้อำนาจแห่งสมเด็จพระจักรพรรดิเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง เพื่อการนั้นจะกำจัดอุดาราไปทำไม การโค่นล้มและครอบงำต่างหากที่จะกำหนดชัยชนะของจักรวรรดิค่ะ ถ้อยคำดังกล่าวกดดันที่ประชุม ซึ่งรายล้อมด้วยความเงียบสงัด ไม่ว่าใครต่างก็ถูกครอบงำด้วยความรู้สึกที่แยกไม่ออกว่าเป็นความหวาดกลัวหรือความหวั่นเกรงราวกับหัวใจถูกกุมเอาไว้กาโดล่าก็กลัวจนตัวสั่นเช่นกัน และเขาก็คิดว่า บ้าน่าเอาจริงหรือนี่การครอบงำจิตน่ะเป็นไปไม่ได้หรอก อธิบายไปขนาดนั้นแล้วแท้ๆแต่ว่าคำพูดของจอมพลกลับมีพลังแนวโน้มในใจแปลกๆ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าอาจเป็นเช่นนั้นก็ได้ พอรับรู้ถึงความรู้สึกนั้น กาโดล่าก็ได้ลิ้มลองกับความหวาดกลัวที่สุดจะพานา แล้วกาโดล่าก็คิดในใจอีกว่างั้นเหรือพอลองคิดดูแล้วก็แปลกๆจอมพลคือใครกันแน่ทั้งที่ข้าเคยพบกับเธอมาแล้วแท้ๆแต่ที่ผ่านมากลับไม่นึกสงสัยแม้แต่เรื่องที่ข้าไม่รู้จักชื่อของเธอนี่มันหรือว่าจะเป็นกาโดล่าถูกบีบคั้นด้วยข้อเท็จจริงที่ไม่อยากจะยอมรับถึงขั้นที่รู้สึกจนปัญญานั่นคือข้อกังขาที่ว่าจอมพลเป็นผู้ใช้การครอบงำจิตอย่างยอดเยี่ยมซึ่งเหนือกว่ากาโดล่าที่เป็นผู้ใช้มหาเวทมนต์แห่งจักรวาลยิ่งกว่าความสงสัยคือกาโดล่าใกล้ความมั่นใจแล้วกาโดล่าเบิกตากว้างและเบนสายตาไปยังอีกฟากหนึ่งของม่านกั้นเงาร่างอันบอบบางปรากฏขึ้นตรงม่านกั้นที่ถักทอด้วยผ้าไหมผืนเรียบราคาแพงกาโดล่าเห็นสิ่งนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่เหนือจินตนาการของมนุษย์เช่นเผ่ามังกรที่กลายร่างเป็นมนุษย์พอถูกภาพลวงตาเช่นนั้นครอบงำแล้วกาโดล่าก็ปัดความคิดนั้นออกไปอย่างลนลาน ในที่ประชุมไม่ว่าใครต่างก็กลืนน้ำลายและตัวเก่ง แล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดว่า ถ้าอย่างนั้นผมขอกราบบังคมทูลกลยุทธ์หนึ่งนะครับเสียงเด็กหนุ่มผู้ดังก้องกังวานยูกินั่นเองเปล่งเสียงออกมาในสถานการณ์แบบนี้ก็ควรค่าแก่การยกย่องในความกล้าหาญนั้นแล้ว แล้วต่อมาจอมพลเลยพูดว่าลองพูดมาสิเสียงที่อ่อนโยนและเยือกเย็นอนุญาตให้ยูกิเปล่งวาจายูกิคำนับพลางเก็บซ่อนความรู้สึกคิดในใจ เนื่องจากผมคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่แต่ละกองพลจะมาขัดขวางกันและกันผมจึงขอพูดความในใจอย่างตรงไปตรงมาครับหลังจากเกริ่นเช่นนั้นแล้วยูกิก็ได้เริ่มบอกกล่าวกลยุทธ์ด้วยสีหน้าที่สงบเสงี่ยมก่อนอื่นกองพลหุ่นจักรกลจะบุกรุกทางมหาพงไพรแห่งจูล่าที่อยู่ตรงหน้ากองกำลังของจอมมารริมุรุกำลังรวมพลกันอยู่บริเวณที่มหาพงไพรแห่งจูล่ากับริมธารน้ำใหญ่อาเมลตัดกันดูท่าว่าในตำแหน่งนั้นจะมีกำหนดการให้เมืองพักแรมเมืองหนึ่งเป็นฐานหลักและเตรียมมาตรการเฝ้าระวังไว้เส้นทางการเดินทัพของจักรวรรดิเป็นรูปแบบเดินผ่านพื้นที่ระหว่างมหาภูผาคานอนกับมหาพงไพรแห่งจูล่าเนื่องจากแถบตะวันตกของมหาพงไพรแห่งจูล่าไม่มีถนนจึงใช้เวลามากในการฝ่าพื้นที่นั้นหลังจากออกมาจนถึงตรงทางเข้าด้านหน้าของอาณาจักรคนแคระ และมุ่งไปทางทิศใต้ตามธารน้ำใหญ่อาเมลแล้วก็จะถึงเมืองพักแรมนี้ แม้จะเริ่มการรบอย่างเต็มตัวที่นั่น แต่ยังมีประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งอยู่ และต่อมาคาริกิเลโอก็ได้พูดว่าช้าก่อนท่านยูกิ ถ้าไม่ฝ่าป่าไปจะเป็นการกระตุ้นดาวากอนเอานะ ได้ยินมาว่าราชากาเซลกับจอมมารริมูรุสนิทสนมกัน ทั้งสองประเทศจะมีความสัมพันธ์แบบพันธมิตร ถ้าเคลื่อนไหวแบบนั้น จะโดนโจมตีขนาบทั้งสองข้างทันทีเลยไม่ใช่หรือ คาริกิเลโอชี้แนะความคิดเห็นนี้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่การผ่านทางหลวงเลียบธารน้ำใหญ่อาเมล แต่เป็นการฝ่าป่ารากฐานความคิดดังกล่าวเกี่ยวข้องกับเจตจำนง ที่อยากจะเลี่ยงการเป็นศัตรูกับอาณาจักรคนแคระเมื่อการสู้รบเริ่มขึ้นกองทัพคนแคระก็จะถูกส่งเข้ามาเป็นกองหนุน และยังมีการตัดสินใจไว้เพื่อกรณีดังกล่าวอีกด้วยว่า ไม่สามารถยอมรับการกระทำที่ทำให้เส้นทางส่งเสบียงถูกตัดขาดได้เด็ดขาด กองทัพไม่สามารถเคลื่อนตัวได้เพราะถูกขวางกั้นด้วยป่าและธารน้ำ หากพื้นที่นั้นถูกโจมตีขนาบทั้งหน้าหลัง การสูญเสียความได้เปรียบด้านจำนวนแม้จะมีเรือเหาะถ้าไม่สามารถสร้างค่ายทหารได้ก็ไม่สามารถส่งเสบียงมาเพิ่มได้ คาริกิเลโอไม่ได้ฟังความคิดของยูกิแบบผ่านๆทว่ายูกิกลับแส่ยิ้มราวกับว่าเป็นไปตามคาด และยูกิก็พูดว่าโปรดสบายใจเถอะท่านคาริกิเลโอ เป้าหมายไม่ใช่การพักแรมแต่เป็นอาณาจักรคนแคระต่างหากล่ะครับ ถ้าราชากาเซลไม่ได้ตอบรับการเจรจา ประเทศนั้นก็คงจะเรียกว่าเป็นพันธมิตรประเทศไม่ได้ใช่ไหมครับ ปล่อยให้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายหรอกครับ พอได้ยินเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ได้เปล่งเสียงว่าฮะ เมื่อได้ยินถ้อยคำของยูกิแล้วคาริกิเลโอก็พูดไม่ออก จากนั้นที่ประชุมก็ฮือฮากันแซดจะบอกว่าให้โจมตีประเทศแห่งยุทธทันดาก้อนงั้นหรือ ไม่สิ ถึงจะเอาชนะได้ แต่จะได้รับความเสียหายเยอะสักเท่าไหร่กันเชียว คงไม่เหลือกำลังพอที่จะลุกลานจนถึงฝั่งตะวันตกหรอก เพราะยังไงประเทศนั้นก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการปกป้องจากปราการธรรมชาตินี่นา กลุ่มคนที่เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจากทุกทิศทุกทางเมื่อได้ยินดังนั้นยูกิก็ได้ยิ้มกว้างขึ้น ยูกิก็พูดว่า ใช่ประเทศนั้นเป็นเหมือนป้อมปราการเลย ว่ากันว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังเหนียวแน่นและยากที่จะบุกรุก การมีความเชี่ยวชาญด้านการป้องกัน แต่ว่าฝ่ายเรามีรถถังเชียวนะ ที่การป้องกันของดาวากอนเป็นกำแพงเหล็ก ก็แปลว่าชำนาญด้านการป้องกันเวทมนต์ไงล่ะ ถ้าฝ่าตรงนั้นไปได้ การถล่มประเทศนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนี่ พอได้ยินเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ได้พูดว่า อืม พอได้ฟังคำชี้แนะจากยูกิแล้วคาริกิเลโอก็คิดว่าสมเหตุสมผล สมมุติว่าจะโจมตีอาณาจักรคนแคระเป้าหมายจะเป็นอีสหรือเซนเทาถ้าจะหลอกล่อให้ศัตรูประมาทควรจะโจมตีเซนเทา โดยผ่านทางมหาพงไพรแห่งจูล่าไม่ใช่อีสที่ติดกับจักรวรรดิหลังจากแสดงให้เห็นว่าโจมตีเมืองพักแรมของจอมมารริมุรุแล้ว ก็ไปปิดล้อมเซนเทาทั้งอย่างหนานด้วยหน่วยรถถัง ทั้งยังสามารถถล่มเมืองพักแรมไปพร้อมกับหยุดยั้งกองทัพหนุนจากอาณาจักรคนแคระได้อีกด้วย พอคิดเช่นนั้นคาริกิเลโอก็ได้พูดว่า อย่างนี้นี่เองอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเกินคาดก็ได้ พอได้ยินเช่นนั้นยากิก็พูดว่าใช่ไหมล่ะ ถ้าอาณาจักรคนแคระถึงจุดวิกฤตจอมมารริมุรุจะต้องเคลื่อนไหวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฝ่ายเราได้กุมความเหนือกว่าแล้ว การเตรียมสมรภูมิแบบโจมตีฉับพลันได้แล้วก็ ยูกิยังพูดไม่จบเลยคาริกิเลโอได้พูดว่ากองทัพของเราจะสามารถรบอย่างได้เปรียบสินะคาริกิเลโอก็ได้พยักหน้าว่าอาจเป็นไปได้ แล้วต่อมายูกิก็ได้พูดอีกว่าคิดว่าคนที่พำนักอยู่ในเมืองพักแรมอาจจะมีแค่หน่วยที่ล่วงหน้าไปก่อนแต่ถึงอย่างนั้น ถ้าเป็นป่าจูล่าอีกฝ่ายจะได้เปรียบไม่ว่ายังไงฝ่ายเราก็ต้องได้รับความเสียหายหนักนะ แต่ว่าถ้ายึดอาณาจักรคนแคระได้ในรวดเดียว ในทางตรงกันข้าม ป้อมปราการธรรมชาติก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันฝ่ายเราคราวนี้แหละ ถ้อยคำดังกล่าวของยูกิมีการหลอกลวงอยู่ ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยิงปืนใหญ่มนตาเข้าใส่ เซนเทาคงจะพังพินาศในครั้งแรกที่ยิงพร้อมกัน แม้จะหนีเข้าไปในถ้ำใต้ดินที่เหมือนเขาวงกตตัวเมืองบริเวณทางเข้าก็จะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงอยู่ดีจักรวรรดิคงจะได้ผนวกแผ่นดินในอนาคต และเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟู แม้ไม่สามารถใช้งานในสงครามครั้งนี้ได้คาริกิเลโอก็รู้สึกถึงเรื่องนั้น แต่ในที่นี้เขาตัดสินใจที่จะคล้อยตามคำหลอกลวงของยูกิ เมื่อต่อมาคาริกิเลโอก็พูดว่า แม้ไม่อาจคิดได้ว่าจะไปได้สวยขนาดนั้น แต่ยังมีประเด็นที่น่าฟังอยู่นะ อย่างน้อยการวางกับดักหนูแล้วตั้งท่ารอล้างบางในรวดเดียวก็รู้สึกสดชื่นยิ่งกว่าการไล่จับหนูในป่าอึมครึมหลังจากนั้นค่อยเพ่งเล็งเมืองหลวงของเทมเพสอย่างสง่าผ่าเผยก็ได้ พอไดีนเช่นนั้นยากิก็พูดว่าก่อนหน้านั้น กลยุทธ์ของผมยังมีต่ออีกนะ อย่างที่ทุกคนทราบว่ากองพลผสมของผมถนัดการสู้เดี่ยวๆยิ่งกว่าการสู้เป็นกลุ่ม ผมคิดว่าเพราะพวกผมเป็นแบบนั้นเลยเหมาะสมกับการสำรวจเขาวงกตเป็นอย่างดี เมื่อครู่ผมพูดไปแล้วว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องที่เวอร์ล่ากำลังปกป้องชั้นใต้ดินชั้นที่100เพื่อที่จะตรวจสอบให้แน่ใจ การสำรวจก็คงจะจำเป็นใช่ไหมล่ะ พอไดีนเช่นนั้นคาริกิเลโอก็คิดว่ามาไม้นี้หรอกเหรอ คาริกิเลโอก็ได้ยิ้มในใจ เนื่องจากเขาไม่คิดว่ายูกิจะละทิ้งผลประโยชน์ของตนเอง ข้อเสนอนี้จึงอยู่ในความคาดหมายเช่นกัน และเขาเลยพูดออกมาว่า เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอก ถ้าหากพวกเจ้ามองข้ามเมืองพักแรม แล้วไปเพ่งเล็งเมืองหลวงของประเทศอสูรก็มีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีขนาบจากทั้งสองข้าง ถ้าอย่างนั้นก็ให้กองทัพของข้าเคลื่อนไปยังทางตะวันตก มุ่งสู่เข้าดันเจี้ยนเส้นทางที่ไม่มีถนนดีกว่า เดิมทีเรื่องที่เมืองเมืองหนึ่งจะหายไปน่ะ ถ้าไม่ไปดูกับตาก็ไม่น่าเชื่อหรอก การคาดการณ์ว่าทัพหลักของกองกำลังฝ่ายจอมมารกำลังตั้งรับอยู่ คงถือว่าถูกต้องในเชิงยุทธวิธี พอคาริกิเลโอชี้แจงขึ้นมา ยูจิก็ได้เผยสีหน้าที่ดูท่าทางเจ็บใจในชั่วพริบตา คาริกิเลโอไม่ได้พลาดชมสีหน้านั่น แล้วก็คิดในใจว่าคือยังออดหัดนัก ไอเด็กที่หลงระเริงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ตนเองคิด เขาคิดเช่นนั้นแล้วอิ่มเอมกับความปลื้มปิติ จากนั้นจอมพลก็ได้พูดขึ้นมาว่า สรุปแล้วก็ไม่สมกับเป็นการประชุมทางการทหารแบบตรงไปตรงมาเลยนะ เอาอย่างนั้นก็ได้คาริกิเลโอดูท่ามั่นใจในตนเอง ก็จะขอฝากจัดการเรื่องของจอมมารริมุรุด้วยล่ะ เนื่องจากด้วยคำพูดสั้นๆของจอมพล กลยุทธ์การบุกมหาพงไพรแห่งจูล่ากองพลหุ่นจักรกลจึงเป็นที่กำหนดแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า